สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันในช่วงรักรถกับ MMS Bosch Car Service and Tire นะครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าเรื่องของแบตเตอรี่รถยนต์นั้นคุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจสักเท่าไหร่นะครับจะรอให้รถแบตหมดก่อนถึงจะรู้ว่าจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วบางครั้งเนี่ยสถานบริการที่เปลี่ยนแบตเตอรี่อาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นพอดีหรือว่าการดูแลรักษาแบตนั้นนะครับควรจะเปลี่ยนเมื่อไหร่หรือว่ายืดระยะเวลาให้ใช้งานนานๆได้อย่างไรวันนี้ครับเรามีผู้เชี่ยวชาญจาก MMS Bosch Car Service and Tire มาแนะนำกันด้วยครับผมสวัสดีครับพี่ป๋องครับพี่ป๋องคือผู้เชี่ยวชาญนะครับเป็นหัวหน้าช่างเลยของ
สวัสดีครับ ครับผม
MMS Bosch Car Service and Tire แห่งนี้
ครับผม
พี่ป๋องครับผมเชื่อเลยครับเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยผมเองก็เป็น
ฮะ
ต้องรอให้มันหมดก่อนครับพี่ถึงจะเปลี่ยนได้นะครับผมเรื่องของแบตเตอรี่มันมีความสำคัญกับรถยนต์ยังไงครับพี่ป๋อง
กินข้าวลิง ก็เป็นหัวใจหลักเป็นแหล่งพลังงานของรถยนต์เลยฮะ
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยต้องใช้แบตเตอรี่ในการสตาร์ทรถ
ครับผมนะถือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบไฟนะฮะเรื่องของการสตาร์ทเครื่องยนต์ต่างๆโอ้โหสำคัญมากๆ
ใช่ฮะ ต้อง ก่อนที่เครื่องจะติดเนี่ยต้องใช้ไฟจากแบตเตอรี่ก่อน พอเครื่องติดแล้วเนี่ยก็ใช้ไฟจากไดชาร์จฮะ
นะครับผมหรือถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลย
ครับผม ใช่ครับผม
นะครับและที่ MMS Bosch Car Service and Tire แห่งนี้เนี่ยนะครับมีบริการเรื่องเกี่ยวกับแบตเตอรี่อะไรบ้างครับ
ก็มีบริการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะฮะสำหรับรถที่เป็นรถรุ่นใหม่ๆอย่างเช่นมีระบบหยุดรอบเดินเบาอัตโนมัติ
ครับ
หรือว่า Start Stop นะฮะแล้วก็รถที่ไม่มี Start Stop ก็มีแบตเตอรี่รองรับแล้วก็รถยุโรปเบนซ์ BM ก็มีแบตเตอรี่ชนิดแบบ AGM นะฮะ
นะครับผมเรียกว่าทั้งรถญี่ปุ่นรถยุโรปเนี่ยนะครับสำรองรองรับได้หมดเลย
ครับผม ใช่ครับ
พี่ป๋องครับผมอยากทราบว่าแบตเตอรี่รถยนต์1ลูกเนี่ยใช้เวลากี่ปีในการทำงานครับ
ก็อายุการใช้งานแบตเตอรี่นะฮะก็ประมาณ1ปีครึ่งถึง2ปีนะฮะแต่ว่าขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมด้วยว่า
ครับ
บางทีประมาณปีกว่าๆอาจจะเสียได้เพราะว่าเรื่องการใช้งาน
ครับผม
แล้วก็อุณหภูมิในห้องเครื่องมันสูงฮะ
ครับผม
ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมไว
งั้นแปลว่าปัจจัยเรื่องของการใช้รถมีส่วนด้วย
ใช่ครับผม
ครับผมและที่ MMS Bosch Car Service and Tire แห่งนี้มีแบตเตอรี่กี่แบบครับ
ของเรามีแบตเตอรี่ที่บริการอยู่3ชนิดนะฮะเป็นแบบ
ครับผม
AMS ก็คือใช้สำหรับรถยนต์รุ่นที่มีขั้วลบ
ครับ
อัจฉริยะแต่ไม่มีระบบ Start Stop นะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็แบตเตอรี่แบบ EFB แบตเตอรี่สำหรับรถที่มีระบบ Start Stop
ครับผม
รถญี่ปุ่น ส่วนรถยุโรปเนี่ยมี Start Stop ก็จะใช้แบตเตอรี่แบบ AGM ก็จะราคาสูงขึ้นมาหน่อยครับผมมี3แบบ
ครับผม โอเคเรียกว่าครอบคลุมนะของรถลูกค้านะครับแทบทุกแบบเลยจริงๆครับ
ใช่ฮะ
พี่ป๋องครับสมมติว่าผมเป็นลูกค้าเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ไปแล้ว ผมจะมีวิธีการดูแลยืดอายุการใช้งานให้นานที่สุดได้อย่างไรบ้างครับพี่
หนึ่งเลยนะฮะเวลาเราจะเปิดวิทยุหรือว่าเปิดโหลดพวกนี้
อ่าฮะ
เราควรจะติดเครื่อง
ครับ
ห้ามเปิดแต่กุญแจ on แล้วเครื่องยนต์ไม่ติดแล้วเปิดเพลงฟังอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมไว
อา
สองก็คือถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้รถเนี่ยเราควรจะมีเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ที่บ้าน
ครับ ครับ
มาคีบแบตเตอรี่ชาร์จเอาไว้
อ๋อ
ครับผม
ครับผม
แต่ถ้าเราใช้งานเป็นประจำอยู่แล้วก็ทุกๆ6 เดือนควรจะใช้เครื่องชาร์จแบตเตอรี่เนี่ย ชาร์จประจุไฟ1 ครั้ง
ครับผม
ทำให้แบตเตอรี่อายุการใช้งานนานขึ้น
โอ้โฮผมเชื่อว่าข้อมูลตรงนี้หลายท่านไม่ทราบผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะพี่ป๋องครับผมอีกหนึ่งเรื่อง
ครับผม
เรื่องของการเสียบโทรศัพท์ชาร์จเข้าไปเวลาฟังเพลงเวลาฟังอะไรในยูทูบหรือว่าชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์เนี่ยมีส่วนทำให้แบตเตอรี่รถยนต์เสื่อมไหมครับพี่ป๋องครับ
ครับ จริงๆแล้วมันก็เป็นส่วนน้อยนะฮะเพราะยังไงเราก็ต้องติดเครื่องอยู่แล้ว
เล็กน้อยใช่ไหมครับ อ๋อ โอเคโอเคตอนนี้ต้องบอกไลฟ์สไตล์หลายคนเนี่ยชอบเอาโทรศัพท์เสียบกับเพื่อต่อเข้ากับทางวิทยุเพื่อความ entertainment ความบันเทิงอะไรต่างๆนะครับผมโอ้โหได้ข้อมูลเยอะแยะมากมายพี่ป๋องครับเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าครับดูแลแบตเตอรี่รถยนต์ให้ผมเลยครับพี่ป๋อง
ครับ ครับ ได้เลยครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้
และอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับที่เรามักจะหลงลืมกันไปไม่ค่อยได้ใส่ใจดูแลนั่นก็คือเรื่องของแอร์รถยนต์นั่นเองแหละนะครับรถคันนี้คือรถผมเองพี่
ฮะ
ผมไม่ได้ล้างแอร์มา7 ปีพี่ป๋อง
โอ้โห
ถือว่าเป็นไงฮะ
ก็นานมากๆเลยครับ
<laughs> เห็นไหมคุณผู้ชมนานมากๆจริงๆระยะเวลาที่มันควรจะล้างแอร์คือเท่าไหร่ครับพี่ป๋องครับ
ก็ควรจะเปลี่ยนกรองแอร์ทุกๆ30,000 กิโลเมตรฮะ
นะฮะยึดตามหลักกิโลเมตร
ครับผม ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วเรื่องของระยะเวลาเราควรจะยึดด้วยไหมครับอย่างเช่น1 ปี2 ปีหรือว่าครึ่งปี
ก็ประมาณ ทุกๆ20,000 กิโลหรือ1 ปี หรือว่าอยู่ที่ตามคู่มือผู้ใช้รถเขากำหนดมาฮะ
นะครับ อ๋อครับผมมันจะแตกต่างจากแอร์บ้านถูกไหมถ้าแอร์บ้านนี่ก็คือ6
ครับผม ใช่ฮะ
เดือนล้าง1 ครั้ง นะฮะแต่ว่าแอร์รถยนต์นี่ก็สักประมาณ 20,000 กิโลถึง 30,000 กิโลหรือไม่ก็ 1 ปีพี่ป๋องครับแล้ววิธีการล้างแอร์เนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ใช่ครับผม 1 ปี ครับผม ครับผมก็อันดับแรกก็คือถอดกรองแอร์ออกมาก่อนครับ
ครับผม
แล้วก็ใช้เครื่องมือ
ครับ
สอดเข้าไปที่ช่องของกรองแอร์
อืม
นะฮะก็จะดูว่าตู้เราสกปรกมากน้อยแค่ไหน
ครับผม
ฉีดพ่นน้ำไปที่ตู้คอยหรือว่าคอยเย็นพอให้ฉ่ำๆเสร็จแล้วก็ฉีดน้ำยาไปให้ทั่วตู้ฮะแล้วทิ้งเอาไว้สักประมาณ10
อืม
นาทีให้น้ำยามันทำงาน
ฮะ
เสร็จแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ก็รวมเวลาทั้งหมดก็ประมาณ30นาทีฮะ
โอ้แป๊บเดียวเองนะพี่
ไม่นานฮะ
ไม่ได้ใช้เวลานานเท่าไหร่เลยนะครับพี่ป๋องครับ
ครับผม
ผมเห็นที่นี่มีเทคโนโลยีด้วยในการเป็นเครื่องมือในการล้างแอร์โอ้เป็นกล้องส่องเข้าไปเหมือนกล้องผ่าตัดเลยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยพี่ป๋องอันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆจริงที่ MMS Bosch Car Service and Tire แห่งนี้นะครับอ่ะคุณผู้ชมครับผมเนี่ยจะให้ดูกรองแอร์ของผมนะฮะ7 ปีไม่ได้ล้างพี่ป๋องครับผมขอดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับผม
อ่ะมาเลยฮะ
อันนี้ครับดำมาก
เดี๋ยว ผมขออยู่ห่างๆหน่อยนะ <laughs> ครับผมโอ้โหพระเจ้านี่มันไม่ได้เป็นลายผ้าใช่ไหมพี่ป๋อง
ๆไม่ใช่ครับมันมีฝุ่นเข้าไป
นี่ฝุ่นเหรอ
ฝุ่นในรถที่ดูดเข้าไปอะฮะ
เฮ้ยผมนึกว่ามันเป็นลายสีเทาแล้วตอนแรกมันคือถ้าสีเดิมที่มันยังไม่เลอะมันจะเป็นสีอะไรฮะ
ออกจะเป็นขาวนวลๆครับผม
อ๋อเป็นขาวนวล นี่มันดำปีเลยฮะคุณผู้ชมอุ้ยสกปรกมากเลยอะนี่แบบว่าชุนโลกนั้นเลยดิพี่ป๋องเงี้ย
ใช่ก็กรองฝุ่นก่อนที่จะเข้าสู่ภายในห้องโดยสารนะฮะ
โอ้โห
ใช่ครับ
ยิ่งแล้วยิ่งรถที่อยู่ในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครหรือว่าตามหัวเมืองต่างๆตามจังหวัดต่างๆเนี่ยนะครับยิ่งต้องยิ่งดูแลรักษาเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับผมอันนี้ถือว่าแย่มากๆ
เขาถือว่าแย่มาก นี่ผู้เชี่ยวชาญช่างใหญ่ของเราบอกว่าถือว่าแย่มากอันนี้ต้องดูแลกันแล้วล่ะนะฮะคุณผู้ชมครับ
เพราะถ้าเปลี่ยนทุกๆ2-3 หมื่นกิโลเนี่ยจะไม่ดำขนาดนี้ อันนี้เดิม
นะครับผมแล้วโอ้โหแล้วต้องบอกว่าผมละเลยมากๆจริงๆนะคุณผู้ชมนะครับผมเอาละทีนี้ก็ใช้เวลาอีกประมาณ30 นาที
ครับ
นะครับในการดูแลนะครับและผมได้ข่าวข้อมูลมาว่าที่นี่มีการอบโอโซนให้ด้วย
ใช่ครับผม
เรื่องการอบโอโซนนี่ช่วยเรื่องอะไรครับพี่ป๋องครับ
ก็ช่วยฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสฮะ โอโซนมันจะไปทำลายพวกเชื้อโรค
อ๋อนะฮะโอ้โหแล้วต้องบอกว่าเป็นข่าวดีฮะคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่อยากดูแลรักษาแอร์นะครับเรียนเชิญเลยครับที่ MMS Bosch Car Service and Tire นะครับแล้วมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณผู้ชมด้วยพร้อมกับเมื่อสักครู่นี้ขั้นตอนพิเศษนะฮะการอบโอโซนฟรีไปเลยถูกต้องไหมพี่ป๋องฮะ
ใช่ครับผม
โอ้โหผมต้องบอกว่าราคาเนี่ยพิเศษมากๆอยากให้เข้ามากันเลยดูแลดีทั้งเทคโนโลยีต่างๆแล้วก็การดูแลรักษาต่างๆนะฮะให้กับแอร์รถยนต์ของคุณยอดเยี่ยมมากจริงๆเดี๋ยวตอนนี้ผมไม่รบกวนพี่ป๋องละ
ครับผม
ดูแลลูกรักผมหน่อยนะครับผมสำหรับแอร์รถยนต์นะครับขอบคุณพี่ป๋องครับ
ได้ครับ ครับ
และนี่คือเรื่องสำคัญนะครับกับข้อมูลดีๆที่ทาง MMS Bosch Car Service and Tire นะครับในช่วงรักรถมอบให้นั่นเองนะขอบคุณพี่ป๋องด้วยนะครับผม และสำหรับครั้งหน้านะครับผมยังมีอุปกรณ์สำคัญในรถยนต์ที่คุณจะต้องดูแลและรู้ถึงข้อมูลดีๆนะครับห้ามพลาดนะครับในช่วงรักรถกับ MMS Bosch Car Service and Tire สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Oh, that's all right.